ในการติดตั้ง และการบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งานด้วยทีมงานมืออาชีพ สนใจสอบถามโทร 02 186 3010 02 186 3010 หรือ ewavethai.com
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับรายการเจาะสนามบอลไทยนะครับ วันนี้วันอังคารที่ 14 มกราคมครับ อยู่กับพี่ตั่วชูศักดิ์วงศ์ทองดี
ครับผม
นะกับผมเนมรัชนิพงศ์นะฮะ ก็ รายการของเรานะฮะวันนี้ก็ จะ สรุปภาพรวม
ใช่ครับ
นะในหลาย ๆ เรื่องนะครับ
วันนี้ก็จะพูดคุยกันแบบยาวๆเลย8 นาที
ครับ
<laughs> เออ
ก็วันนี้เนี่ยเรื่องที่ อยากจะคุยนิดนึงนะฮะก็คือ ผมเห็นเรื่องที่ สนุกนิดนึงนะฮะ สนุกและตลกด้วยพี่
อือฮึ
ฟุตบอลไอ้ BGC เมืองไทยครับอ่ะพี่เห็นไหม
ครับ
ไอ้บอลที่เป็นบอลถ้วยของไทยลีก3วันนี้คณะกรรมการวินัย
อ๋อ
นะของสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ย เขา มีการ พิจารณาโทษ นะคู่ระหว่างลพบุรีซิตี้กับทัพหลวงยูไนเต็ด นะ คือ <laughs> มันตลกตรงไหนพี่ คือเขาบอกว่าผู้เล่นหมายเลข37ของทัพหลวงยูไนเต็ดนะฮะ ได้มาขอแลกเสื้อกับ ผู้เล่นหมายเลข13ของลพบุรีนะครับคือนักเตะต่างชาติเนี่ยอเล็ก นันเจนะหลังจบเกมนะมาขอแลกเสื้อนะ
ครับ
ทีนี้พอแลกกันแล้วเนี่ย จบเกมเนี่ยผู้ตัดสินได้เรียกนักกีฬาทั้งสองทีมมาแบบมาจับมือกันอะไรประมาณนี้
อือฮึครับ
ปรากฏว่าเสื้อของอเล็กนันเจเนี่ยไม่มีแล้วเพราะถูกทัพหลวงเนี่ย
เออ
แลกไปแล้วเอาเสื้อไปแล้ว
แลกไปแล้ว
นะแล้วมันตลกตรงไหนผู้ตัดสินดันแจกใบเหลืองให้กับ <laughs> นันเจ
เออ
เพราะดันไม่ใส่เสื้อ
เออ
ทั้งที่เกมมันจบไปแล้ว
นะ
แล้วก็เหตุผลคือมันเกิดจากว่าแลกเสื้อกัน
เออ
นะฮะ ทีนี้ ทางฝั่งของ ลพบุรีเขาก็ร้องเรียนมายัง คณะกรรมการวินัยไงว่าเฮ้ยคุณไปแจกใบเหลืองแบบนี้ได้ไง
อืม
มันบ้าไปแล้วเพราะว่าเขาแลกเสื้อแล้วก็จบเกมไปแล้วด้วย
อือฮึ
นะสุดท้ายเนี่ยผู้ตัดสินที่โดนลงโทษนะ คุณดนัยยมมูลนะฮะ ปฏิบัติหน้าที่บกพร่องนะตามระเบียบข้อบังคับด้วยการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่การแข่งขันนะ แต่ว่า <laughs> โดนแค่ภาคทัน
ภาคทันเฉย
นะฮะเนื่องจากกรณีการถอดเสื้อเนี่ยจะถูกคาดโทษหรือใบเหลืองก็ต่อเมื่อดีใจหลังทำประตูได้เท่านั้น
ๆอืม
นะอันนี้เขาแลกเสื้อกันหลังจบเกมไงผมอ่านดูแล้วมันก็ตลกอ่ะ
อารมณ์ไหนอารมณ์ไหนผู้ตัดสินเออ
ตลกไหม
ตลกมากคืออยากจะถามก่อนเหมือนกันว่าอารมณ์ไหนตอนนั้นที่ไปแจกใบเหลืองให้อ่ะ
ใช่ นะฮะ
บอลมันจบเกมไปนานแล้วใช่ไหม
ก็เลยนี่เป็นข่าวที่ผมอ่านแล้วขำมากวันนี้
เขาเป็นผู้ตัดสินในระดับไหน ก็คือ
ผมว่าน่าจะล่างๆหน่อยแหละใช่ก็ถ่าย
ของสมาคมอ่ะ มือใหม่มือใหม่
ถ้วย ABC อ่ะของไทยลีก3ก็เตะกันอ่ะ
อือฮะ
มันก็เลยผมอ่านดูแล้วมันก็ตลกดีเหมือนกันว่าเฮ้ยมันอะไรครับเนี่ย
คือฟุตบอลถ้วย BGC เมืองไทยก็คือของมาดามมาแหละใช่ไหมของมาดาม
ครับใช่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 ครับใช่
ปีที่แล้วก็จัดก็ถือว่ากระแสตอบรับดีนะก็เลยได้มีต่อปีนี้แต่วันนี้ก็มีฟุตบอลไทยลีกลงแข่งขันนะ
อืม วันนี้ก็มีฟุตบอลไทยลีกลงแข่งหนึ่งคู่นะพี่
สองคู่เลยครับ
อัปเดตอ่ะสองคู่ใช่ไหมขอไป
สองคู่เลย
อัปเดตสกอร์สักนิดหนึ่ง
อือฮึ โอ้แล้วก็พรุ่งนี้มีอีก4คู่นะครับ
ครับ
สัปดาห์นี้ช่วงกลางสัปดาห์เตะครบ8คู่เลยอ่ะ
เออ
ไทยลีก1เอาให้แบบว่านะ หาคิดถึงกันไปเลย
ครับ
ตอนนี้ ลำพูนวอริเออร์ก็นำ นครราชสีมาอยู่3-0
จะจบเลยปะ
เข้าสู่ช่วงทดเจ็บแล้วเพราะคู่นี้เตะตั้งแต่6โมง
อืมครับ ครับ
สตาร์ท6โมง
ขอ
ส่วนอีกคู่หนึ่งนี่เริ่มช้ากว่าครับเตะ1ทุ่ม เป็นทางนครปฐมครับที่ยังเสมอกับหนองบัวพิชยะอยู่อันนี้จบครึ่งแรกเสมอกันอยู่1-1
ลำพูน3-0นะใครยิงบ้างอ่ะ
เดี๋ยวต้องเช็คดูนะโอ้โห
อ๋อ
ลำพูนนี่ก็คือ ต้องบอกว่า
ครับ
ออกสตาร์ทเร็วกว่าชาวบ้านเขาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
อืม
ที่เจอกับการท่าเรือแล้วก็แพ้ไปแล้วก็ในช่วงวันเสาร์นี้เจอกับเมืองทอง
ครับ
ก็แพ้ให้เมืองทองไปอีก 1-5วันนี้โอ้โห
ครับ
มาฟอร์มดีนะ
ฟอร์มดีฟอร์มดี
ฟอร์มดีมากขณะที่โคราชเนี่ยเมื่อ
จริงโคราชก็ดีขึ้นมาบ้างแล้วนะก่อนหน้านี้
คือดีขึ้นมาบ้างแต่
อืม
นัดล่าสุดเนี่ยไปแพ้ไง ไปแพ้คาบ้านไปแพ้คาบ้านให้กับนครปฐมไง
โดนนครปฐมกับบุรีรัมย์
ก็เลยทำให้ตอนนี้สถานการณ์ก็แหมลำบากเหมือนกันนี่กลายเป็นแพ้2เกมติดเหมือนกันนะในช่วงออกสตาร์ทเลข2
ครับ คือไอ้ช่วง หลังจบเลกแรกเนี่ยที่แพ้บุรีรัมย์เนี่ยก่อนหน้านั้นเขาดีนะก่อนแพ้บุรีรัมย์อ่ะ
อืม
นะอยู่ประมาณที่7มั้งที่7หรือที่8เนี่ยแหละนะพอมาแพ้2นัดเนี่ยมันอันดับร่วงลงมาอีกแล้ว
ใช่ ใช่ แกว่งเลยนะแกว่งเลย
ใช่ วันนี้แพ้อีกแล้ว
แล้ว
แพ้แน่แหละแต่
ทีมที่น่าจับตาก็คือน่าจะเป็นนครปฐมของโค้ชธงนะเพราะว่าเขากลับมาเก็บชัยชนะได้2เกมติดเลย
ครับ อืม
ถ้า นับรวมกับเกมก่อนหน้านี้ไอเกมในช่วงตกค้างอ่ะ
ครับ
เขาก็ชนะไปเกมหนึ่งแล้ว แล้วก็ล่าสุดนี่ชนะได้อีกแล้ววันนี้เล่นในบ้านเจอกับหนองบัว หนองบัวนี่ก็เป็นทีมที่ต้องบอกว่าในช่วงท้ายๆของเลกแรกเนี่ย ไม่ชนะใคร
ครับ
4เกม
ใช่
จากนั้นเนี่ยมาออกสตาร์ทในช่วงเลกที่2เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนัดแรกชนะเลยครับ <laughs> เป็นฟอร์มที่เรียกได้ว่าค่อยๆขยับดีขึ้น ทั้งคู่นะทั้งนครปฐมแล้วก็หนองบัวเดี๋ยวต้องดูว่าบทสรุปจะเป็นยังไง
ก็ ลำพูนได้ประตูจากอนันต์ยอดสังวานนะ
ครับ
นักเตะทีมชาติไทยชุด รองแชมป์อาเซียนคัพนะครับนาทีที่47 แล้วก็โมฮัมเหม็ดออสมานครับนาทีที่54แล้วก็เนเกบ้า
อือฮะ อือฮึ
นาทีที่90+3นะ
โอ้โห
ก็ดูแล้ว น่าจะชนะอยู่แล้วล่ะเพียงแค่ว่าจะจบสกอร์เท่าไหร่นะครับตอนนี้นาที90+5แล้ว
ใช่ครับ เดี๋ยวไปดูโปรแกรมวัน พรุ่งนี้กันสักหน่อยนะ
ครับ
คู่แรกแข่งขันในเวลา 18 นาฬิกานะครับ พีทีประจวบก็จะเจอกับสุโขทัย
อ่า
และก็การท่าเรือครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของขอนแก่นยูไนเต็ดอันนี้ก็แข่งขันใน
ครับ
เวลา 18 นาฬิกาเช่นกัน ส่วนอีก 2 คู่ครับ แข่งขันในเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับ BG ประทุมเจอกับราชบุรี แล้วก็คู่สุดท้ายเป็นบุรีรัมย์พบกับเชียงราย
ก็ ถ้าสะดุดอีกสักนัดเนี่ยจะยิ่งสนุกมากขึ้นนะสำหรับฟุตบอลไทยลีก
โอ้โหเนาะ ฟุตบอลไทยลีกพอบุรีรัมย์แพ้ให้กับแบงคอกนี่รู้สึกว่าแฟนๆก็โอเคขึ้นเยอะนะ
นะ
อยากจะดูฟุตบอลไทยต่อในฤดูกาลนี้ โอ้ถ้าฉีกหนี
นี่
12 คะแนนนี่แทบจะช้อยเก็บฉาก
นี่ถ้าชนะอีกนี่ตอนนั้น9ใช่ไหม9ไป12
ก็โอ้โหชัวร์แล้วแหละ
จบแทบจะจบเลยคือมันไม่สนุกแล้ว
อันนี้คุณเนวินอาจจะรอหรือเปล่า ก็เลยแบบเอ้ย
อยากให้ไทยลีกสนุกขึ้นมา
ให้อยากให้สนุกก็เลยแบบอ่ะ
เลย6เหลือ6แต้ม
ให้ลดลงมาเหลือ6ดีกว่า
อยากให้สนุกกว่านั้นเนี่ย สะดุดอีกสักนัดไหม
อีกสักนัดเหลือสัก3คะแนนเนี่ยแหม
ไม่ได้แช่งนะแต่อยากให้บอลสนุก
<laughs> ให้มนสนุกเพราะก่อนเกมก็พูดเหมือนกันว่าโหถ้าบุรีรัมย์ชนะอีกนี่คือทิ้งไกลเลยนะ
12นี่มันไกลมาก
แล้วใครจะมาอยากดูอ่ะ ใช่ป่ะ มันแค่ต้นเล็ก2เอง
แต่แฟนบุรีรัมย์เขาบอกเขาชอบนะให้ทิ้งไกลๆอย่าไปแช่งเขาเขาบอกอย่าไปแช่งเขา
เขาชอบ เขาอยากจะชนะยาวๆไปเลย <laughs> แต่ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาทีมใหญ่ผลงานไม่ดีเลยนะ การท่าเรือนี่ก็แพ้ให้กับเชียงรายนะครับในการไปเยือน
อยู่ดีแพ้ซะงั้นการท่าเรือ
ส่วน BG นี่ก็ทำได้เพียงแค่เสมอระยองนำไปก่อนแท้ๆนะครับ
เหมอ ครับ ครับ
บุรีรัมย์นี่ก็อย่างที่ทราบกันดีแพ้ให้กับแบงคอก ในเกมวันพฤหัสยังมีนะครับอีก2คู่ก็คืออุทัยธานีเล่นในบ้านเจอกับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ
ครับ
ทีมรองจ่าฝูงแข่งขัน 18 นาฬิกาแล้วก็คู่สุดท้ายครับในเกมกลางสัปดาห์เป็นเมืองทองนะครับเจอกับระยองนะครับ เตะ1ทุ่ม เมืองทองนี่กลับมาได้แล้ว เกมล่าสุดนี่ชนะลำพูนไป
เวลา
5-1
จะหมดแล้วนะฮะก็
ครับ
เดี๋ยวเราไปลุยต่อกับรายการต่อไปแล้วกันนะ
ครับผม
ก็ขอขอบคุณนะครับปั๊มน้ำมิตซูบิชิอิเล็กทริกถังเหลืองรุ่นใหม่ทนแกร่งแรงเป็นหนึ่งนะครับก็วันนี้เจาะสนามบอลไทยลาไปก่อนเดี๋ยวพบใหม่วันพรุ่งนี้นะ
ครับผม
ครับผมกับพี่ตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจาะสนามบอลไทย ดำเนินรายการโดย ยิ่งรักรักสุวรรณ สมยศแดงยวน พฤทธิคุณสุนทรนนท์วันกล้าขวัญแก้ว นวัชชัยองค์การ สุรเดชมั่นวิมล เกริกชัยคุณโท และธรรมวัฒน์เอกฉัตร
ฟัง ActiveRadio FM 99 ได้ทุกที่ไม่มีสะดุดผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook Application เว็บไซต์ พิมพ์ ActiveRadio และอีกหนึ่งช่องทางสื่อสาร Line @FM99
แค่ขอให้เธอเปิดฟังเพลงนี้ เปิดฟังเพลง